โอ้ยพ่อเฒ่าเอ้ยเพิ่นว่าข้าวและน้ำเนี่ย เพิ่นว่าข้าวและน้ำเป็นของเลี้ยงชีพดอกชีวิตเงินคำแก้วเสียหัวปัวโตเจ้า ละยาสิสูไปทั้งลมมันบ่จมดอกคอยว่าป่วยบ่มียกยา ได้สิหูว่าควรตอนมันบ่อนสิหาย ละเท่าสิตายก็ยังเบาได้ซ้ำนี่เท่าขี้ที่เกินมนุษย์เท่าขี้เหนียวเกินคนเท่าขี้แพงนกเกินบ้าน เสียค่ายาค่าหวานก็ยังดีกว่าเสียลูกทุกย้อนลูกก็ทุกแม่ เสียแค่ ย้อนละอียาง นี่หนาวก็ยังมีหอนแก่แก่ปัดเล่าละมีหนาว มีกลางวันก็ยังมีกลางคืนละเปลี่ยนแปลงดอกแก่แก่ ละพ่อเฒ่าเอ้ยมีของปลอมก็ยังมีเรื่องของแท้ ของจริงได้แก่ซอยมีบักหอยก็ยังมีหูเก หอยแก่อ้อมบักหอย ละยามเมื่อลูกอ่อนหน่อยเกิดเจ็บป่วยอันโลกัน เนเฮามิดากะมันดาจะต้องหาวิธี แก้ เน มวลโลกาทั้งหลายแหล่ โอ้ยต้องมียาขนาดถือพ่อเฒ่าเอ้ยแต่ปากเกือกพ่อห่อแบ มันยังสีละเด มือ เน เจ้าสิแพงสันเลือภาษาว่าเงินทองของนอกไก่บ่คงทนถ้าบ่ไตคงหาได้ ละลูกนั้นคือดวงใจแก้วหากคือแต่งแพงคือแก้วผู้แทนเดียวแทนโคตรพวกชาวบ้านคอยและเจ้า ตายแล้วลูกกันยัง นาเจ้าบ่สร้างเบิ่งบ่หนักจากหมื่นพันกิโลมาสร้างเอาแต่ใจตูเท่าโง่งมสักปันนั่น ละเท่ามือยาวแต่ตาสาลาหัวเกิดอูนให้หัวงอกบาดควายให้จังสิพากันรวมคอ ควรสิหัวยอกล้อ บอกเคยพ่อโลดนายลาย นี่โอ้ยบาดลูกตายจังเอาสิห้องหูให้ไผฟัง นาหรือเจ้าสังบุตตาอยากให้ตายแต่ดุนพวน เนทูลหัวเอ้ ยมาตาคุณทะเลลาน เมียนี่เบิดปัญญา พ่อเจ้าบ้านนำเงินเมือละบ่คือพ่อของพื้นเมียนี่ปากกันบ่ได้อยากผัวเจ้าให้สวงเศร้า เน่ โอ้ยแต่ข้าผู้พ่อเจ้าได้นั่งเจ้าทนละกรรม ลาเมียเกียรตินำกำแพงแต่พอเธอเป็นบาลาเมาเงินตากว่าของเขา เมาสมบัติกว่าเมาซา เว้าบาบาละไปทั่ว สงสารดีละทุนหัว ละพอมีเงินเป็นล้านล้านอาการไข้บ่รักษา เน่โอ้ยอันบ่ยาบ่หวานบ่มีเงินใส่มือ ผู้ใดแล้วเขาสิเบิ่งรู้ตุนดีจอมควานพ่อเจ้ากำหัวแบงอุ้ยแพง ไว้แต่ผู้เดียว ละแนวมีพ่อขี้เดียวจากสิทำจังไรแล้วแมวเบิดเปียวหนทางวิธีทางสิแก่ตา หาชีวิตลูกกับป่ารับรองแม่จะต้องแย่ เสียดายแล้ว พอบ่แล นั่นละนาน นี่ลูกขา นอ